โบราณคือบ่สมัยตะกี้
เออ
เออแต่ข้ามีหมอลำสมัยตะกี้
เพราะว่าแต่มีหมอลำไปเล่นสาวคือกัน
เออ
ย่างไปเล่นสาวไปนำกันสี่ห้าคนย่างก้นกันเนี่ย
สมัยตะกี้บ่มีฟืนมีไฟเนาะ
บ่เหลือใต้กระบอกใต้กันเทียนใส่กระโป
เอาไปส่งผู้สาวมาคือหอดไว้แต่บ้านเขาอยู่ไปหา5 โลบ่เด้
เออ
ไปเที่ยวงานนี่ย่างคุยกันบ่ทันหอดเพิ่นหอดตีนบ้านเขาแล้ว
เออ
ตัวว่ามึงได้อีกจังหน่อยกูสิล็อกคอมึงวะ กูสิล็อกคอมึงกูสิหอมแก้มมึงมานี่แล้ววะ
เออ
เออ
บ่ทันว่าข้าวหอดกูเถอะไหม กูหอดบ้านเขาไว้แต่นี้
นั่น
เขาย่างไว้เด้เขาก็คืนคือ
เออ
บ่
กันเด้
อืม
กับบ่ไม่ดิ
เขาคืนคือกัน
อ่า
บัดนี้ เคยไปเบิ่งหนังเลี้ยงอันนึงตะกี้เนาะพากันไปเบิ่งหนังบัดนี้เดี๋ยวเขาเสียวหนังปู่ใส่แล้วเบิ่งเนาะ
หนังแถมหนังแถม
ทางแถม
เบิ่งแล้วบัดนี้มาส่งผู้สาว
เออสี่เกเรนำทางติ
ผีบ้าอีหนึ่งอยู่บ้านม่วง
เออ
อีน่ะมันน่าบ่อาบจักเทียได้มันไปเที่ยวงานคือกัน
เออเออเออเอา
มากับหมู่บักหนึงคือกันล่ะอยู่บ้านนั้นกันอีนั่นบักนั่นมันคักอยู่เห็นอีพี่บ้าอุ้ยว่ามันนั่งไอ้เอกหนังพอนะมันงาม
อินนะอินหนังเนี่ย
อินหนังเนี่ย
อินเดีย เออ
น้ำคุ้มหวานมัน
พศตัวไหนเอาพศชื่อใดบ่
ไว้ มันเกือบ30 กว่าปีแล้วเด้
ครับครับเอาพัน
เพิ่นเลยว่า เล่าซื้อว่ากี
เออ
นางนั่นว่าอาน้ำกีถ้าอายได้ละว่าจะง่ายอายขวาบ่บ่อีนั่นมันก็ญาติผีบ้าเนาะมันหนีตายเนาะ ปรากฏว่าเห็นอีกีเหลียง งามไหน น้ำพุบสิหอมมันฟืดออกว่า
พี่บ้าก็คงจะควบเนาะ
มา ผีบ้ามันหนีตายดิไอ้นี่ไม่จะกูบอก
เออ เพิ่นเบิ่งหนังโปมาน่ะ
ไปเบิ่งหนังโปมาเลี้ยงยังตะกี้เขาว่าโลกของโสภามาลีแหมเอ้ยหนังเนี่ยบักเขานำกันอยู่เถียงหน้าหน่อยดิ
เออ
เออลูกสาวพระอาทิตย์กัน
เนี่ย
ไปเบิ่งอยู่
คน เดียงยังไงปะนะเห็นโอ้ยงามกัก
เออ
อีก2 มือปะนี่
เออ
แปลวบุญพระเวท บ้านเขาย่ำเว้น
อ่า
ไปพ่ออีกีเลยครับโอ้ยไปยืนหากสิเหงาผู้เนี่ย
เป็นกังเว้นน่ะ
ไปยืนหากไปเห็นงาม
เออ
ขี่ไข่ข้อเจ้าว่าขี่งูขี่กา เจ้าว่า
อ่า
โอ้ย มือนั่นกูขึ้นได้ยังไงเนาะมันจะ
เพิ่นไปเบิ่งหนังเนี่ย
มันขึ้น
เอ้า
เป็นบางหนังปฏิอินในหนังของเขามันงามในหนังเนาะโอ
เออ้
ยเนี่ยเสียงหงายเหลียงบ่ตาพามานะ
สมัยตะกี้บ่มีฟืนมีไฟเนาะไปไสก็ดี
มีแต่สิคุ้มของเขาอย่างเดียวงามบัดไปเห็นเขาย่ำเล่นเปียวบุญปะเบียดย่ำเล่นโอ้ยไปยืนหักเสียงเขาโบ้มานะ
เออ
มันกูหายหลาย
มันบ่เป็นเจ้าของเมาเหล้าจ้ะ
บ่เราโทษว่าจัก
บ่ ให้ว่าตึ้งขี่ไข่กับบ่ฮูกเนาะคนบ่พอเนาะ
เออคนบ่พอบ่อาบน้ำ
อืม
ขี่ไข่กับบ่ฮูกเจ้าบ่อาบน้ำเสียกับบ่ซักบัดนี้โอ้
อ่า
ยมื้อนั้นกูเห็นอยู่ในบางงามข้างงามเนี่ยแต่ว่าจันมา
เออ บอกถึงว่าอดีตความเก่าไฟหลังว่าซั่นยายจื้นก็ว่าอิหยังก็มีผู้ใดก็สูบซ่าสูบซ่า
ตันหา โอ้
โอ้ย
สูบซ่าอิหยังก็
ผู้บ่าวเพิ่นพากัน
กูบ้าพากันไปเล่นสาวไปส่งสาว
ไปเรียนสาว
เออๆ
บาดนี้เพิ่นก็ สมัยก่อนเพิ่นก็พากันสูบซ่าไปนำ
อา
ร้องเพลงไปนำทางหัวควรกันม่วนไปนำทางละ
<laughs>
ไฟกับบ่มีเนาะลัดธงได้ตะกี้
แม่น แม่นๆ
สิไปเรียนสาวนี่บ่มีดอกมอเตอร์ไซค์ปุ๊บปุ๊บเป็ด
ครับ
กับ ขันสิเป บัดนี้ไม่มีหนังเนาะคันมีหนังก็บ่รับเหมือนกันว่าอัน
อา
ไปหัดลัดผู้สาวพร้อมนี่
อา
บ่เป็นไปลัดกันอยู่งานนี่ไปหัดเอาเขาอยู่ปากข้างบ้านเขาพากันไปเบิ่งหนัง
อืมๆ เออ
แล้วไปเบิ่งมาล่ำมาส่งกันพร้อมดิ
อา
อันนี้ซุ่มนี่ผัดไปบัดนี้
เออ
ไป
เรียนสาวสิไปเรียนสาววันฝากตรงย่างไปย่างไป เพิ่นผัดพากันย่างลัดไปผัดมีต้นตาลต้นหนึงอยู่หัน
เออต้นบักตาลหลายเลยตะกี้เนาะโบราณเนาะ
อยู่ ต้นมะตาลอยู่ทงหน้าน่ะอยู่ขั้นแท่มองสิย่างไป
ครับ
ค่อยตาลมันผัดงูเนาะนี่มันแหง
โอ้
มันเป็นงูเสีย
โลนมา
หมักตาลนั่นซุมหมักแห้งๆมันนั่น
บ่ค่อยมันไม่ค่อยตานมันเป็นงูหรอก
เออนั่นล่ะซุมแห้งๆนั่นน่ะหมักยาวๆนั่นน่ะ
บาดนี้เพิ่นย่างไปย่างไปเพิ่นไปฮอดไปรอดโฮมตาลไปนั่นเหยียบค่อยตาลบัดนี้
เออ เหยียบ
งูใส่ขากบเลย เพิ่นว่าเป็นงูตอดบัดนี้ ลมปางงางลงกันแท้คนจะงองงูตอดงูตอดงูหมู่เขาก็ตกใจเนาะหุ่มใส่เลยเลยหามมาแต่ในทงหน้า
กำขาลัด
กำขาลัดไปความยามพิษมันแล่นตกหัวใจ ไปฮอดบ้านไปหายามาท่าซอยกันผู้ใดมียาดีแล้วกันไป ยังก่ออันท่าแล้ว
เออ
อสรพิษหาย
เออ
ฝนยาฝนนั่นน่ะ
วัดย่างล่างจืด
ยาสมัยก่อนนั่นน่ะผ้าเขามา
อย่าจะไม่วัน
อืม
หาแผลก็บ่มี
เออบ่ได้แต่ค่อยบักตาล
มาคิดไปคิดมาย่างกับขึ้นทางเก่า
เออ
มาพอค่อยตาดเหยียบดินบับโอ๊ยหาหัวมัน
<laughs> มันเดืองเด้
ไม่กูหามมันจะ
มันเดืองมันเดือง
มันเรียงเนี่ย
เออ
ค่อยตานตอดขา
เว้ย มันสิเป็นมันงอนมันสิยุ่งสิคือหมาคุ้นนี่เนาะ
แม่นมันเป็นโง่ๆดอก
เออบัดยามว่าเหยียบส่วนหนึงมันก็ส่วนหนึงก็กอกแล้วติล่ะ
ตัวนึงก็
กับสมัยเก่าผู้สาวกับย่านเด้เหี่ยวบ่เหี่ยวถึงอันตัดบ่มีห้องน้ำ
ครับ
แม่น
บ่เหี่ยวบ่เหี่ยวตารางเด้
บ่เหี่ยวทั้งเฮือนโอ้
ย่านผู้บ่าวมากอดมากลุ่มย่านผู้บ่าวมาจอบ
เออๆๆ
แม่น
มากลุ่มมันน่ะ
โบราณโบราณ
บาดนี้ อีนางนั่นบ่กล้าลงเฮียนจักเที่ยลินโตพร้อมเด้เว้าก็เว้าท่าไงพร้อมบอกก็เว้าบ่ม่วนผู้บ่าวก็เลยแกล้งเพิ่นซะเด้เอาก้านตาลไปไว้มองอันมองล่างถ้วยแม่
มองด้วย
อา
ซ่านเขาเอิ้นออกซ่านเนาะมอง
เออน้องซ่านน้องซ่าน
ซ่านบัดตะกี้พันธิมีซ่านว่าบ้านโบราณ
ล่างถ้วย
อาๆๆ
เฮา
มันสิมีปอย
มีปะ
เพิ่นก็ออกมาเหี่ยวยามมื้อคืน
เหี่ยว
เด็กๆเนาะ
นู่น
แสง เดือนกันโอ้ยมันเดือนไงยามมื้อคืนมัน
อา
ยังไง
แจ้งนี่ละนานี่ละหนาวๆนี่ละ
<laughs>
บ่ลงเฮียนไปเหี่ยวมองล่างถ้วยเด้
มันจะมีปองเนาะสมมามองล่างล่างตัวแป้นมันก็จะมีหูมีโหอยู่
อา
แม่นมันถือน้ำน่ะ
นี่
อยู่ข้างล่างก็เป็นน้ำขี้สีกมันเถอะ
เพิ่นไปนั่งอยู่หันนั่งเหี่ยวนั่นน่ะพอแต่เหี่ยวลงไปก็ถือก้านตาลซาด
เออ
ตื่นนะตื่นเหี่ยว
<laughs>
ไปมือรุ่นมา อีนี่มันคือโพดโพแท้
เออ
สิถามเดี๋ยวมันก็บ่ปากมันคือว่าไงคือหายคือด่าแท้ว่าซั่น
เออ เออ
ให้หมู่ไป บันไดมันเป็นบันไดมาเนาะ
เออบันไดตะกี้เงือกได้นั่น
บ่บันไดลิง
บ่บันไดมา
ที่บันไดมาอยู่ดิ
อันที่มีเสาสองเสาแล้วก็ขึ้นบันได
โอ้ครับ
อ๋อ
เขาเอา อันปอกล้วยแม่ปอกล้วยบ่มันปอกล้วยแห้งเด้สีเอาน่ะอันกาบมันน่ะนะ
อ่า
สีว่ากามัน
สีเอาไปจุ่มขี้กล้วย
อืม
เพิ่นก็การะยะดัง <laughs> มัดไว้มึงก็น่ามันก็บอกไงแต่อีนี่ว่าซั่นว่า
อ่า
กูกุมก่อนมันก็น่าว่าซั่นแล่นไล่มันก็สะเดิดแล่นบาดเนี่ยเพิ่นบ่ได้เบิ่งข้างเบิ่งตั้งแต่ผู้
อ่า
มึง
บ่าวนะ
ก็เอาอยู่กล้วยใส่ขีดกับใบอันกาบ
เออ
อันกาบกล้วยน่ะ
กล้วยไปแล้ว
แล่นขึ้นไปจังเฮียนบัดนี้ซื้อดังแล้ว แกงเบิ่น ว้ายบ่แม่นธรรมดา บัดนี้สิว่าเรื่องสู่ฟัง
อืม
ผู้สาว อีนางนี่เป็นคนย่านงูเด้
อ่า
ย่านงู
ครับ
ไปนั่งทายเทิงโพน มันเป็นโพนแล้วก็มีต้นไม้นี่คือจังโกควายเนี่ยเป็นโพนจังซี่ล่ะ เพิ่นขึ้นไปทายผู้บ่าวก็นำเบิ่ง คือทายบ่อายแท้ว่าซั่น
อืม
ไปผู้บ่าวเพิ่นก็ย่างมันคอยยองไปหักไม้ไปแง่ก้นเด้
อ่า
หักไม้น้อยแง่ก้นเพิ่นก็เศร้ามือหักแปะดึกถิ่ม เพิ่นว่าด่าเพิ่นซุ่นใหม่น่ะนะมันโหกเด้ทั้งโพนน่ะ
เออเออเออ มันหกมันหกเออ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 
ย่างตาย หักไม้ไปแง่โป๊ะ หักแปะดึกถิ่ม
สะ เออ
โอ้ย
ไม่
มันสิเบื่อฮอดมือเด้บาดเนี่ย
เออ
เหลือหน่อยๆก็เลยบ่มีแล้วก็หาไม้บ่ได้ก็
เออมือต่อยเลย
เสียมส่งแม่ฮู้จักบ่
เออ
ฮู้จักเสียมส่งบ่
เสียมช่วงยังเป็นเลย
คือเสียมบักใหญ่ๆบักบางใหญ่ๆนะก้นต้านสองต้านได้
โอ้
เออ
เลิกๆเสียมส่ง
โหเสียมช่วงบางนี่
เออ
บางใหญ่ๆน่ะ
อ๋อ
ป้อนเข้าไปมองเพิ่นนั่งอ่ะล่ะย้อนเข้าไปมองก้นเพิ่นน่ะนะ
อ่า
มันก็สิแล้วพอดีเพิ่นกำลังสิแกล้งก้น
เออ
ก้มลงไป เพิ่นว่าเป็นหัวงูอ่ะ
ว่า มันงูจงอาง
ก้มลงไปเห็นงู ยิงกูลูกูลูลงก้น คนย่านงูเนาะ
เออ
ตอนไม้ทางเพิ่นก็บ่ได้ก้มเด้ผู้ว่าเพิ่นเอาไม้เยาะนั่นน่ะหักแปะแล้วก็ดึกทิ่ม
ฮะ เดี๋ยวมันดิมันมาบ่มีคน
เออ
เพิ่นว่ามันดากเพิ่นนั่นตีนเกี้ยงเราไป
บ่ ตี
อ่า
ตำไม้นั่นนะ
ถึงไม่เนาะแม่
ไม้แห้งไม้หยังนั่นนะหักแปะแล้วก็ดึกทิ่ม
อันนี้ อันนี้คือผู้เฒ่าเว้ากันคือจังสมัยโบราณแฮงนี่เด้อพี่น้องครับ
หักดูจะดูมันสิถือมือบาดนี่ผู้บ่าวก็เลยดึงไม้ทิ่มก็เลยเอาหมากเสียมแง่เข้าไปมันคนนั่งนั่นน่ะ อยู่รอๆดาก
พอว่าอยู่
เพิ่นก็สุดพอดี
พอว่าอยู่บอกว่า
บ่แม่นเอาไว้ซื่อๆเด้คอยไหลไปพร้อมเนี่ยคอยแง่เข้าไปว่า
เออ
มันเนี่ยมันก็หูหัว
ก้ม เอ้
เออ
งูเลยนะ
ยว่ามันหัวงูคน
เอ
เออ
ย่านงูมันโหก้เด้
ยดำปื้อๆบ่เนาะ
เออ
แต่คืนก็คืนไว้แล้วตอนขึ้นไปเทิงเนี่ยมีงูบ่น้อเลยเด้คนเฮา
เนี่ยมันงูบ่เนาะเตี้ย
อืม
มันย่านเด้
แม่น
อืม
มีงูโอ้ยมีงูบ่น้อมันปวดตายแห้งอะนะเพิ่นก็ก้มจ้องไปสิแกล้งก้นเห็นแต่ลอยๆมางู
อ่า
ลมมาเลยกิ้งลงบน
ซ้ำผู้เฒ่าเพิ่นว่าหยังในท่านก่อนเมื่อกี้เนาะบักอิหยังก็ไปขี่อันง่อยขวานนั่น อันใบตองผัดปกหลังเตาอยู่นั่นไหม
เพิ่นว่าขี่เพิ่นย่างได้
ขี่ยังไง
เออขี่ย่างได้น่ะไปเล่นสาวได้ไหม ขี่จากกันขอนไม้ตกลงใส่ใบตองใบตองผัดปกหลังเตาอยู่มันก็ย่างที่เนาะเป๊ะเนาะมันก็ย่างไปเลยหู้ขี่กูย่างได้ว่าติพอไปเล่นสาวผู้สาวบ่มีแนวสิเล่นอ้าง เขาสิขี่เราก็สิสั่งขี่เขาลงจากเฮือนเจ้านั่งขี่ใส่เฮือนบ่นี่เพราะว่าไปแม่ขี่ลงนี้แม่ว่าขี่แล้วผู้สาวก็มันสิย่างได้จังได๋ขี่ไปแม่ไปแม่บ่ไปผาก็มาละพาดบ่นี่เต็มหน้าผู้สาว <laughs>
โอ้เรื่อง
จังแม่นเรื่องจริงบ่แม่นดอกกันนี่ก็ดี
โอ้เรื่องขี่นี่มีนิทานที่กัน
ครับ
อันนี้สิเว้าไปฮอด หลวงพ่อ
เอาหลวงพ่อละได้บัดนี้
เพิ่นสันสูมหลาย
เอา
สันหลาย
ยายจืนก่อนจะโง่มาใส่พ่อใหญ่หวังกำลังควักอยู่ว่างั้นเอาเรื่องเล่าหลายเรื่องเล่าหลาย
ตกยามมื้อแลง
ไปสิเว้าเลี้ยงกิ่งเลี้ยงขี่ไปพอคนขี่
แน่เอาไปก่อน
ตกเดี๋ยวให้ข่อยก่อน
ให้ยีจืดก่อน
เอาจืนก่อน
ตกยามมื้อแลงมาบัดนี้ข่อยมีคนตายก็เลยนิมนต์ท้องเพิ่นก็เสียโอ้ยเฮ็ดจังได๋นิมนต์วัดนั้นเพิ่นก็ติดภารกิจเบิดเหลือแต่อันนี้หลวงพ่อแล้วหลวงพ่อไปแน่ว่าซั่น เอาไปก็ไปทรมานเด้กิ้วมาเทระบาดมันธรรมดาเด้
คิวเลยเจ็บท้องบิดไทยขี่นั่น
บาดนี้
อ่า
กินขวางมักขวางดองนี่ไทยเจ็บ
พอตั้งแต่
อ่า
กิ้วนี่มันเป็นทรมานนี่ปวดก้นพุ่นนี่
เพิ่นก็นั่งเทศไปเทศไปเทศไปเทศมาฉี่มันออกบาดนี้ พอถ้าฉี่ออกแล้วบาดนี้เทศแล้วบ่มีแนวสิว่าเนาะ โยม ศาสตร์พื้นนี้คืองามแท้ขอซะว่าซั่น โอ้ยบ่ได้ดอกอัน หลวงพ่อว่าซั่นเอาไว้สัปูต้อนรับแขกไปเทศมามันมีหน่อยๆมีผืนเดียว
อืม อ่าอ่า
2-3 ผืนก็พอได้ปูว่าซั่น
อ่า
โอ้ยให้ข่อยรถเป็นหยังว่าซั่น
อ่า
พระของก็สิบ่ให้ติว่าซั่น
อ่า
หลวงพ่อถามบอกว่าบัดนี้เพิ่นผู้อันเจ้าของเฮียนว่าโอ้ยบ่ได้ดอกหลวงพ่อว่าซั่น เดี๋ยวผู้ข้าสิเอาไปถวายดอกเด้อให้ผู้ข้าหามาได้ก่อนว่าซั่น
อืม อ่า
ขอดูตัวดูว่าข้าใดก็บ่ให้จักเที่ยบ่ให้อีหลีบ่โยมบ่ได้ให้ดอกหลวงพ่อบ่ให้ขี่ใช่เด้บ่
อ่า เออ เออ <laughs> ไม่ได้แต่เพิ่นขี่แล้วนะ
ธรรมศาสตร์ขี่แล้ว
เพิ่นออกบ่ขาด
เอาคันบ่ให้ข่อยขี่ใช่เด้ว่าซั่นขี่รถคันอยากขี่ว่าซั่นว่า
เออ เออ
ผู้เจ้าภาพก็ได้
เออ
พนาลูกขึ้นเป๊ะป้าเป๊ะ
เออลุกขึ้น
เมื่อได้บาดนี้ว่าซั่น
ลุกขึ้นสิ้นสบงออกเป้เลย
โทษเด้อ
โอ้เข่าร่างเลย
โทษเด้อนี่เป็นนิทานเด้อ
นิทานนิทานอันนี้นิทาน
นิทาน
อาจจะเคยฟังมาหลายคนอยู่เอานี่นะ
นิทานหลวงพ่อฉี่เสสาร
นิทานยายจืนนิทานยายจืนเอานิทานพ่อหวังมาเนี่ย
แต่ว่านี่มันเป็นนิทานอันนี้มันเป็นเรื่องอีหลี
เรื่องอีหลีได้บาทเนี่ย
สมัยตะกี้ประมาณจัก20 ปีแหละ ไปล่ำกับหมอลำ
อืม
ไปล่ำกับหมอลำแม่นทำนองกาฬสินธุ์
จ้า
สมัยตะกี้หมอลำไปล่ำแล้ววันย่ามแรงจังซี่ซุ่มหมอลำซุ่มหางเคียงซุ่มแดนเซอร์นี่ ห้องน้ำอยู่วัดที่บ่ใครหลายดีอยู่น้ำบัดเนาะที่มีห้องเดียว
แม่น
อืม
ห่างๆพร้อม
สี่สิพากันออกไปถ่ายอยู่ทงนะ
ห่างๆพร้อมนี่
เออ
ได้พากันไปถ่ายซุ่มกองสอยดาวกับเขาเจ้ากับสอยดาวเยื่องสั้นล่ะมันก็เป็นทงหน้าด้วย มันมีคู่แท้ไงคู่ขั้นหนึ่งบังอยู่มันเป็นเงาไฟบ่ฮอด
เออ
นักดนตรีมือตัวไข่ล่ะก็เลยไปถ่าย ไปบังคู่ก่อน
อืม
ไปนั่งไทยดอกโดนเติบเสียงคนบอกกันมาผู้สาวสามคนบอกก่อนอ๋อเมียมานั่งไทยต้นนานั่นไหม
<laughs>
มูนี่ไทยแล้วสิลูกกับว่ากล้าลูกบัดเนี่ยเอาเท่าไหร่เอาเจ้าเบิ่งเอาขั้นแท้เพราะเพียงหัวมูนี่หมอบ
เออเออ เขาบ่เห็นเนาะ
เขาก็เห็น
เออ
มูนี่ไทยอยู่บังมูมืดแต่มูน่ะมานั่งไทยหมองแก่แก่งอยู่แต่นาแม่เอา
นั่นแล้ว มีแต่ผู้หญิงมาเนี่ย
มีแต่ผู้หญิงสามคน
น่ะ
โสกันเว้าเลี้ยงสอยดาวเนาะว่ามันเป็นตาได้บัตรอยู่อันกูว่าคนไปตลาดอยู่ในมือเล่นเพิ่นว่าคนไปตลาดอยู่นั่งแก้ผ้าปานนี้
เออๆๆ เออ <laughs> มันสู้กัน
เพิ่นโทษที่เนาะเพิ่นบ่มีไม้แกงเพิ่นกำไก่หาต่อเฟี้ยงแกงแม่หมู่นี่นั่ง
อา <laughs>
หมู่นี่เอาหัวพัวคู่แท้หน้ามันบ่แม่นว่าเลี้ยงจับเลี้ยงเด็กอีหลี
เออเอื้องอีหลี
ซองมึง อันหาไม้แกงมึงได้ไปบ่มีแต่ต่อเฟี้ยงว่าซั่นว่า
เออ เออ
หา นั่นแล้วก็นั่งหาบ่ท่านเห็นโอ้ยเฟี้ยงก็มีแต่เฟี้ยงมุนบ่ต้องข่อยว่าข่อยอวดบ่คักข่อยนั่งซ่อมว่าข่อยบ่กล้าลูกข่อยหมอบยุ่งสิ
เออย้านเขาอาย
ย่านเขาสิอายมันมีกันแท้คันหนึงบังตะมูน่ะมานั่งไทยต้นนาอยู่นี่
เออ <laughs>
คนบ้านนี้ เปิดกำกายไปเศร้าเด็กเฟี้ยงเบิ่งแกงหมู่นี่ก็เลยหมู่นี่ก็แล้วหมู่ก็นั่งส่งชอบมึงอยู่ผู้สาวสามคน บ้านลูกขึ้นนุ่งผ้ากันบ่นุ่งง่ายคือผู้ชายเฮานี่ไม่ยิ่งเนาะ
เอายากแล้วเนาะ
นุ่งขึ้นไปยืนกดทนอยู่ว่า
เออ
หมู่นี่ไม่เห็นจังซั่นเฮ็ดไงวะ ไปแท้ไม่ยิ่ง
<laughs> เขาบ่ฮู้ว่าเฮาอยู่หันเนาะ
บ่คือว่าเฮาย้อน มาสินำเบิ่งผู้สาวทุ่มนี่เป็นผู้ใดเด้อ
เออ
พอดีเขาเจ้าก็เลยเราคุยกันเรื่องมาเที่ยวงาน เว้าเรื่องผู้บ่าวผู้บ่าวเพิ่นสิมาเที่ยวงานเพิ่นนัดกันงานลอยกระทงอยู่เนี่ยมันเป็นงานลอยกระทงพร้อมเด้
อืม เออๆๆอา
เลยว่านัดกันนี่ล่ะว่าเดี๋ยว เขาว่าสิพ่อพากันอยู่กองสอยดาวแล้วหมู่นี่เลย
อา
นำไปเบิ่งกันนะว่า
นำไปกองเสือดาวเลย
นำไปเบิ่งผู้สาวที่ได้เป็นผู้สาวซอยกองสอยดาวมีแต่ผู้งามงาม
ครับ แน่
บ้าผู้สาวผู้งามจะไม่เห็นจังซี่เด้ล่ะ เอ้ย
บ่แม่นดอกเขาบ่ฮู้ว่าเฮาอยู่หันซื่อๆ
บ่ฮู้ว่าเฮาอยู่หั่น
โอ้คันแม่นผมนี่ผมสิจังไรเติบอยู่เดะ
เฮ็ดจังไดเจ้าว่า
แอ้มซะก่อนแล้ว <laughs> คันว่าซั่นว่าสะเดิดโลด
เฮ็ดจังไดหมู่นี่ก็ขี่ ไปขี่นำกันกับมือกวางกับถวอสองคนนั่งอยู่ใต้คู่
<laughs> เออ
มันเป็นบังเงามืดหมู่นั่นบ่นั่งบังมานั่งไฟสลัวต้นนานี่บัดนี้ไฟมันส่องมาตะวันเห็นบัดนี้
อืม เออๆมันบ่เห็นได้ทางหน้านั่น
บ่เห็นน่ะ
มันบ่เห็นทางหน้าแต่ว่าเฮาอยู่ทางหน้าเฮาแนมเห็น
เดี๋ยวเขาแนมเห็น
ไฟมันสะท้อนเด้ ผมเคยเห็นประจำแนวเนี่ย
ไปเที่ยว
แต่ว่าเห็นแต่คนไปยืนเหี่ยวดอก
กับส้นไปขี่ย่ามมื้อเช้า บัดตะกี้อยู่แถวบ้าน เอากระด้งไปบัง
เออ อา
กลับไปบังอันเพิ่นก้มลงแต่ว่าดากเงื้อ หัวเพิ่นหมอบลงอยู่บนยานคนเห็นดากเพิ่นแต่ว่า
เออ
ก้มเงื้อขึ้นเงื้อขึ้นแต่ว่าดาก เอาหัวบังกันแค่ไว้แต่ว่าดาก โอ้
<laughs>
ยอย่าไปสั่นเลยว่าแต่ว่า คนตะกี้บ่มีส่วนนี่เนาะ
บ่
บอกนั่งอยู่ทุ่งหน้า
ครับ
เอามีแต่ก้มหัวลงดากเงื้อขึ้นมาเห็นดากเกินเดินอย่างเดียวไป
อา
เนาะ
<laughs>
มึงให้ไป
ไปนำกันกันตัวแต่ก่อนตอนไปมีอยู่3-4คน
อืม
กับหมู่นำกัน ก็มี ไอ้เสี่ยงขี ไอ้ทิศสาแล้วก็
อืม
ไอ้ตุ้ง3คนไปนำกัน แต่ว่า3คนเป็นผู้บ่าวแบบ ผู้บ่าวแก่นะ
อา
บ่ทันได้เอาเมีย
เบาใหญ่เบาใหญ่
ผู้เบาใหญ่กันมาจากอายุ30กว่า
นั่นละบัดยามคนก็คุยกันไปคุยกันไปไปสิไปเบิ่งหนังนั่นละลัดทุ่งไปนี่ละบัดนี้บัดเบิ่งหนังแล้วขากลับบัดนี้
อืม
ก็สิมีมาเพิ่มอีกผู้นึงเป็น4คน ยามคนกัน ไอ้ที่ไล่ยามคนหมู่ตอนคุยกันเพิ่นก็สิคิดว่ามี3คนที่เก่าเนาะเพิ่นก็คุยกันไปตอนเฮาไปเบิ่งหนังก็ ก็ย่างไปสามบัดกลับมาบัดมาสีบัด
สี่เพิ่นบ่ได้จักว่ามาสี่คน
เหตุการณ์ที่ตอนเบิ่งหนังแล้วนั่นน่ะเพิ่นไปนั่งใกล้ผู้สาว ชื่อสาวใหญ่ น้องสาวผู้ที่สี่ ผู้ตั้งหน้าเว้าพื้นเด้ บ่ให้งวกขึ้นเด้ อุ้ย ใหญ่จะมันขาวจะมันงามเนาะ วันหนึ่งอันตอนนั่งเบิ่งหนังนั่นก็สิกอดจักบาทอยู่ ขาวงามดีนะสูอาบ่แต่ว่าขึ้นไปที่อ้ายเขา เออ
เอา ม่วนซื่นกันพี่น้องครับ แถลม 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 แต้ม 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 แถลม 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 แต้ม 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 พ่อใหญ่แหลมไปแล้ว โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ม่วนซื่นโฮแซวกันพี่น้องครับ นิทานก้อมพ่อแหลมกับยายจื้นจบแล้วครับพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม